สวัสดีครับผมครูเอกนะครับเป็นจำทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องแลกเปลี่ยนรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับ กลับมาสู่ภาวะปกตินะครับผมก็ มาอัดคลิปตามวันและเวลาดังเดิมนะครับ ก็กลับมาจากการสอน ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับ ก็คือ ไปสอน สัมมนาที่กรุงเทพนะเพิ่งกลับมาวันนี้กลับมาปกติวันนี้วันแรกนะครับ ก็ เสียงอาจจะมีหายหายนิดนึงนะแหบๆหน่อยนะ เพราะว่าวันก่อนนี่ มีอาการแบบ กรดไหลย้อน <laughs> ไม่ได้พักผ่อนนะครับในวันที่จะไปสอนโอ้โห แต่ก็สามารถนะครับดึง energy ออกมาสอนจนเสร็จได้นี่ผมก็ว่า สุดยอดแล้วนะครับโอเควันนี้เป็นเลขกลุ่มที่ขอเข้ามาทาง Channel YouTube นะก็คือ 5947 นะครับ 5947 ครูเอกตั้งชื่อว่า ระบบที่หนักแน่นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมารับฟังรีวิวกันนะครับแน่นอนว่าก่อนอื่นเราก็เริ่มจากเลขกลุ่มนี้นะครับประกอบไปด้วยเลขคู่3คู่นะที่ไม่ซ้ำกันเลยก็จะมี 4774 4994 แล้วก็ 5995 นะครับส่วนใครอยากชมคลิปเลข3ตัวที่ประกอบเป็นกลุ่มนี้ก็สามารถกลับไปดูย้อนหลังได้ที่กลุ่ม 495594 แล้วก็ 749947 นะครับทั้งเลขคู่และ3ตัวทำรีวิวไว้หมดแล้วนะครับการรีวิวเลขคู่และ3ตัวเป็นการอ่านแบบภาพรวมนะครับสลับตำแหน่งกันนิดๆหน่อยๆก็เลยอ่านแบบภาพรวมแต่ถ้าเป็นรีวิว4ตัวแน่นอนว่าอ่านตามตำแหน่งเลยนะครับ ระบบที่หนักแน่นนะครับขอพูดถึง4ตัวท้ายก่อนคนลงท้ายเลข7ครับส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยนิยมกันนะเพราะว่าเลข7เนี่ยจุดด้อยเขาค่อนข้างจะชัดเจนตรงที่ว่าเป็นคนที่ แน่นอนเป็นธาตุไฟเนาะ เป็นการที่แบบว่า <coughs> ถึงจะเป็นธาตุไฟแต่ก็ไม่ใช่เป็นคนอารมณ์ร้อนทันทีทันใดแต่เป็นคนที่มีเขาเรียกว่าอดทนถึง limit แต่พอมันเกิน limit เหมือนภูเขาไฟอ่ะ มันก็จะระเบิดแล้วมันก็จะทำลายทุกอย่าง <laughs> ประมาณนั้นนะครับเป็นคนที่ธาตุไฟที่น่ากลัว คือเมื่อไหร่ที่ธาตุไฟแตกอ่ะเท่านั้นแหละ ก็คือ โหดเหมือนกันนะครับค่อนข้างที่แบบเครียดหนักเหมือนกันนะครับแล้วคราวนี้ นอกจากเรื่อง ความอารมณ์ร้อนเนี่ยที่เกิดจากการเกิน limit แล้วเนี่ย คราวนี้มันจะมีเรื่องของ ความคิดกังวลหวาดระแวงการแบบคิดซ้ำไปซ้ำมาย้ำคิดย้ำทำ นะครับซึ่งตรงนี้มันมาจากการที่เขาเป็นคนที่ ชอบรายละเอียดเชิงลึกมากๆนะครับถ้าเราให้มองภาพเลข5นี่คือการวิเคราะห์พิจารณาใช่ไหมแต่ว่าเลข7นี่ไม่ใช่ มันมากกว่าการวิเคราะห์แล้วก็พิจารณาเข้าไปอีกก็คือ รายละเอียดทุกอย่างที่จะศึกษาเรื่องใดๆเนี่ยเขาจะศึกษาอย่างจริงจัง ไม่มีการมานั่งเรียบเรียงข้อมูลนะคือข้อมูลทุกอย่างต้องเรียงแบบ เป๊ะๆๆหมดอะ คือเรียกว่า เรียกว่าแบบรายละเอียดทุกขั้นตอนอะ อยู่ในคนตัวตนเลข7นะครับประมาณว่าทุกบาทถ้าเป็นเรื่องเงินนะทุกบาททุกสตางค์ไม่มีออกอะ รู้เลยด้วยซ้ำว่าเศษสตางค์เนี่ยเอาไปใช้ทำอะไรนึกภาพออกใช่ไหมนั่นแหละมันก็เลยอาจจะถูกว่ามันเครียดมันจริงจังมันอะไรพวกนี้นะครับนี่คือจุดด้อยแล้วก็จุดเด่นนะแต่จุดเด่นก็คือ พลาดยากพลาดยากมากล็อกเป้าอะไรต้องได้แบบนั้น แล้วก็เป็นแทบจะแบบรู้ทุกเรื่องอะ รู้ทุกเรื่องแล้วเป็นเรื่องจริงด้วยนะในความรู้สึกผมก็คือรู้ทุกเรื่องรู้รายละเอียดทุกเรื่องจนบางทีรู้จนน่ากลัว นะครับรู้รายละเอียดทุกอย่างจนน่ากลัว นะ นี่คือลงท้ายเลข7ตำแหน่งต่อมาครับแนวคิดเป็นคนที่หลากหลายเปิดกว้างแล้วก็ยอมรับสิ่งใหม่ๆมาจากเลข4ลองคิดดูว่าคุณรู้ทุกเรื่องแล้วเปิดรับสิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดด้วย จะหนักขนาดไหน <laughs> คือเขาเป็นคนที่เนาะโชคดีนะที่มันเป็นเลข4ตรงนี้โชคดีระดับหนึ่งที่ว่าอย่างน้อยๆก็ไม่ได้ยึดตัวเอง 100% อ่ะ อย่างน้อยๆรู้ว่าตรงนี้มันเต็มละเรามีน้ำเต็มแก้วอยู่ละ ไปเจอที่อื่นที่มันไอ้เรื่องนี้มันสามารถต่อยอดไปได้นี่นะเขาก็ไปต่ออีก ต่อให้ตัวเองเต็มเริ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะเป็นคนที่ถือว่าอยู่ท้ายเป็นหัวคิดนักพัฒนาเลยนะ หัวคิดนักพัฒนาคือสามารถ ต่อยอดความคิดตัวเองไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับตำแหน่งต่อมาเป็นเลข9ครับ คราวนี้วิธีการที่เขาจะถ่ายทอดใครให้รู้จากสิ่งที่เขาเป็นนักพัฒนาที่เขาเรียกว่าอะไร เป็นนักพัฒนาที่สามารถต่อยอด <coughs> ความคิดความสามารถตัวเองออกไปได้เรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุด นะครับ ผมถือว่า947พอไปพูดถึงวิธีการทำงานการตัดสินใจในการทำงานหรือว่าอะไรก็ตามที่เขาอยากจะทำอ่ะ มันสามารถทำได้ตลอด ไม่มีหยุด แน่นอนมันก็อาจจะมาจุดด้อยที่ความเครียดความคิดตลอดว่าจะต้องทำยังไงให้มันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยก็ใช่ แต่พูดถึงถ้าเกิดเป็น เขาเป็นลูกน้องเราหรือเป็นคนที่อยู่ในทีมงานเราเราอุ่นใจได้นะเพราะว่าเขาคิดทำตลอดไม่ได้มานั่งเฉยๆอ่ะ ขยันนะ นึกภาพไหมขยันตั้งแต่หัวคิดอ่ะ นึกภาพออกใช่ไหมครับแต่คราวนี้จุดเด่นของเขาจริงๆที่ผมชอบก็คือพื้นฐานการทำงานเป็นเลข5ไอ้ที่เขาคิดพัฒนาตลอดเนี่ยเขาสามารถจัดเรียบเรียงมันว่าจะต้องทำยังไง ไปแบบไหนไปเมื่อไหร่ไปอะไร เขาสามารถเอารายละเอียดในหัวน่ะไปวางเป็นแพทเทิร์น ให้คนที่ทำตามเขาอะทำได้ตลอดเขาเหมือนผู้นำนักพัฒนาที่สามารถมีผู้ตาม ได้จากระบบที่เขาวางไว้ได้ดี เหมือนคนวางระบบอะ เลขเนี่ยเหมือนคนวางระบบ แล้วคนก็ตามไปทำตามไปทำ ถ้าถามว่าถ้าเกิดรายได้ของคนเลขนี้เกิดจากอะไรผมว่าน่าจะเกิดจากวิธีการทำงานเขาที่สามารถ คือเขาไม่ได้เก่งเรื่องของการทำงานร่วมกับผู้คนนะแต่เขาเก่งในเรื่องของการวางระบบที่จะไปให้ผู้คนเนี่ยมานั่งทำตาม ได้เก่ง นะครับจุดนี้คือจุดเด่นแต่แน่นอนจุดด้อยกลายเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยคุยกับใครแปลกแยกคิดอะไรแบบ ลึกๆจนเกินไปบางทีก็จะคุยยากนิดนึงนะครับนี่คือด้านหลังเนาะส่วนด้านหน้าบุคลิกครับเป็นคนเงียบๆนะครับนิ่งๆไม่ค่อยสนใจใครแต่ก็เป็นคนที่เรียกว่าอะไรอ่ะ ดูท่าทางกระฉับกระเฉงอยู่พอสมควรนะ เพียงแต่เขาพูดน้อยแค่นั้นเอง นานๆพูดทีก็ดูหนัก <laughs> คือนานๆพูดทีแต่คำพูดมันออกดูเป็นวาจาหนัก นะครับ พูดน้อยต่อยหนักประมาณนั้น <laughs> นะครับเป็นคนที่เงียบวางตัวง่ายๆสบายๆ คือทำว่าง่ายๆสบายๆคือการแต่งตัวมันไม่ได้แบบว่า มันไม่ได้แบบเชิงแฟชั่นอะไรหยิบอะไรได้ก็ใส่แต่ก็แต่งตัวแบบตามกาลเทศะครับไม่ได้อะไรมาก นะครับแต่ว่าเน้นไปทางแบบพอเรียกไปทำงานหรือเรียกไปทำปฏิบัติหน้าที่อะไรพวกนี้เขาดูกระตือรือร้นเป็นพิเศษเพราะเขาชอบการแสดงออกเรื่องของวิธีการทำงานมากกว่านะครับ โอเคนี่คือด้านหน้ากับด้านหลังเรื่องเสริมเรื่องต่อการเมื่อกี้ผมพูดเกินไปเรื่องของการเงิน เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้หาเงินเก่ง มากมายแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรานับงานที่มันมากับ เงินที่มันมาจากการทำงานอ่ะผมว่าเขาหาได้เก่ง เพราะว่ายิ่งขยันยิ่งได้ งานเขาไม่เคยพลาดไม่เคยพลาดเป้าเพราะฉะนั้นถ้าใครจ้างเขาก็ต้อง จ่ายเขาเรียกว่าจ่ายค่าแรง คุ้มแน่นอน นะครับประมาณนี้แต่ว่าถ้าพูดถึงวิธีบริหารจัดการผมว่าเขาบริหารจัดการได้ดีนะ การเงินเต็ม10ผมให้ก็9เลย นะครับเต็ม10ให้9เลยเรื่องของการบริหารจัดการ หาอาจจะให้สัก6ถึง7ภาพรวมให้8สำหรับการเงินนะไม่ถือว่าขี้เหร่นะในเรื่องของการบริหารจัดการเก่งมากครับ เพราะนั้นก็ถ้าเกิดว่าอยู่ในถูกที่ถูกเวลาทำงานอยู่เรื่อยๆตั้งใจขยันรายได้ต้องมาแน่ๆอยู่แล้วนะครับ โอเคสุดท้ายเรื่องของความรัก ไม่โดดเด่นเรื่องของแรงดึงดูดทางรูปลักษณ์ภายนอกแต่ก็มีความมั่นคง ในจิตใจอยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขาจะรักใครก็ตามแน่นอนว่า มันก็ต้องมั่นคงยาวนานหรือเปิดใจแล้วว่าจะรักใครสักคนเขาเปิดค่อนข้างยากอะแต่ถ้าเมื่อไหร่เขาเปิดว่าจะต้องรักใคร ต้องอยู่กับใครเนี่ยมัก จะอยู่มั่นคงยาวนานไม่ค่อยแบบ ผ่านมาผ่านไปคบเลิกเลิกอะไรไม่ อยู่ก็อยู่ไปเลยคบก็คบยาวแต่งงานครั้งเดียวจบอะไรเงี้ยหรือว่า ไม่มีอะไรหรือแม้กระทั่งถ้าเกิดว่าคบไปแล้วแล้วมันไม่ถูกใจ มีการเลิกลากันไปเขาอาจจะเบื่อความรักไปเลยก็ได้ ไม่สนใจไปเลยก็ได้ก็ไม่มีคู่ท่านเลยดีกว่าในประมาณนี้นะครับก็ ลองมองภาพดูว่าตรงสายสไตล์ของ ท่านที่ขอมาหรือเปล่านะครับผมอ่ะโอเคนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้นะครับเสียงอาจจะขาดขาดหายหายนะครับกำลังน้อยไปนิดนึง <laughs> นะครับเพราะว่ากลับมาก็รู้สึกจะเป็นไข้มา2วันแล้วตั้งแต่วันที่ทำ วันที่ไปสอนนะครับกลับมาก็ขับรถตลอดทางนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube คุยด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าให้ทุกท่านโชคดีมีความ สุขความเจริญนะ มีสุขภาพแข็งแรงทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ